สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคารมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารสสังโหอนาคุราจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายากตานันจะสังโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง อารติวิรติปปามัจจปนาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจาสันตุติจักตปุญญาตา กาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจจาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตมัง พุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นเตนะธเมนะสมาธิกินจิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุกิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริตานิยุคานิหุติเตทักขิเนยาสุขาตสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทเนนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไหหารธามุทา นิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ขินังปุรานังนวังนาทีสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวัตสมิงเตขินาพิชาวิรุณิชันธานิพันติทิรายถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตาทัน ตาสโปสัสสานิจังปัญญาสัญญาตจาริโนเนวเทโวนคันทัพโพนมาโรสหพรหมุนา ชิตังอปาชิตังกยิกยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรายมาอิติกิรายมา ปิตากาสัมปทาเนนะมาตกาเหตุมานยะคะเหนะมากา ระปริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามา ภพรูปตายมา สัมมโนโนครุยถาตุเมเหอตานาวชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญโยครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา อหิตายทุขายาสังวัตันติอถาตุเม เหปชาเหยถา ยถาตุมเหอตานาวชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอถาตุเมเหอุป สัมปัชชาวิหารยาธาติ บทสวดอุปนียสูตร อุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยัง มรเนเปกมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหาเนอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชรูปานิตัสสานสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโก โยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุขิโนสุขามวหาเตเอสานิสังโสธัมเมสุขิเน นะทุกขติงขจติธัมมจาริ สัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตาทัญญายะ เมธาวีตังคันเหยะปันนกังพาหุงเวสรนังยันเตปัปพตานิวนานิจารมาดุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณามาคัมมาสพะทุกขาปมุจจเต โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะอริย สังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะทังคิกังทุกขุปัสมะคามินังเอตังโคสรณังเคมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณามาคัมมาสภาทุกขาปมุจจติ บทสวดพระเทกรัตคาถา อตีตังนานาวะขเมยนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตมหินันตังอปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจาโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนภรุหเยก็บุคคล ได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปูโปงเถิด อัจเจวะจิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายจะมีในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตมตันทิตังตังเวภเตการโตเตียสันโตจิคเตมุนีเตีย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีคติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยเปจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพเปทุกขสกรนตุสังขยังธาตุกิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราชปุคคราสังโฆโหตุสมโควาทายะจะหิตายะจาอเมรคตุสัทธัมโมสพเพเปธัมมจาริโน พุทธิงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนมเส ปุญญสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหตุสัตตานันตาปมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาชโยทิฏฐาเมจาปยาติทาวานเยมัชฌตเวริโน คือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวะภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหนตุเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปะปุตตุเตสสาสิทธตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิดสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศมูลนิธิ สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ